นี่คือกรงหมาหมายเลข 1นะครับ ก็ใหญ่พอสมควรครับ ที่ประกอบครับก็ อันนี้ครับ ประกอบคือตัวนี้ครับ ตั้งขึ้นมาครับประกอบตัวนี้ตั้งขึ้นมาแล้วก็ประกอบด้านข้างนะครับด้านข้าง เสร็จแล้วค่อยประกอบ ด้านข้างตรงนี้และตรงนี้ครับแล้วค่อยประกอบข้างบนครับมันจะมีคู่มือให้ครับใน สั่งซื้อใน Shopee ครับในราคา590 บาทนะครับ ก็ ที่ใครเลี้ยงหมาในตาม ในกรุงเทพนะครับหรือปริมณฑลเนี่ยก็ ปัญหาคือมันชอบไปขี้หน้าบ้านคนอื่นเขาครับก็ต้องหาวิธีจัดการนะครับ ถ้าเป็นบ้านนอกก็ปล่อยได้สบายครับ แล้วเวลาเข้าก็มัดลวดนี้ใช่ไหมครับ มันจะมีเส้นลวดลงมา สามารถใช้ลวดมัดแบบนี้นะครับใช้อะไรนิดนึงครับ ก็เป็นเหล็กชุบพลาสติกนะครับ ใหญ่พอสมควร พอให้มันหลบฝนได้ครับ ตัวที่ยิงถาดรองมูลสัตว์ครับแต่ว่าผมไว้ข้างบนก่อน เพราะว่าเอาไว้บังแดดให้มันครับ บังแดดบังฝน นี่ครับผมไม่ประกอบไปครับ วางไว้เฉย ก็อาจจะประกอบเพชรบ้างนะครับ ก็มาเป็นไอเดียให้ดูเฉยๆ ตรงนี้นะจะมัดไว้ตรงนี้นะคิดว่านะครับ ก็ประมาณนี้